ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม
นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไป หากดาวได้ยินคำอธิษฐานของหัวใจ กี่พันครั้งก็ยังจะขอให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้เธอ
สาธุ
กรี๊ดเลยถึงกับกรี๊ดเลย
กรี๊ดเหมือนคนเสียสติเลย ยินดีมาก ๆ เลยนะคะที่วันนี้ได้ร่วมงานกับน้องสองคน
ครับขอบคุณมากครับ
ฝากผลงานทิ้งท้ายหน่อย
ได้เลยครับ
มีอะไรให้เราติดตามบ้างช่วงนี้
ตอนนี้นะครับเราสองคนนะครับมีรายการใหม่ฮะ EMS Earth Mix Space ครับผม
กล้องโน้นลูก
โอเค
เอาใหม่ เอาใหม่
เอาใหม่ 5 4 3 2
เอาใหม่ครับ ครับผมสองคนครับก็มีรายการใหม่นะฮะ EMS
Earth Mix Space ครับผม
แล้วก็